และมาครับ อันนี้คือผมต้องมารีบแก้ไขข้อมูลเลยนะครับ เพราะว่ามันมีข้อมูลบางอย่างที่มันไม่ละเอียดมากพอครับ คืออะไร คืออันนี้เลยครับ ถ้าสมมติว่านักจิตวิทยาเนี่ยครับ โดนเพื่อนมาช่วย โดยที่เพื่อนเนี่ยครับ มี Tide Turner อยู่เนี่ย การ heal หรือว่า skill ความเครียดเนี่ยครับ มันจะไม่ heal นะ เห็นไหมครับเนี่ย ขนาดผมยืนรอมันยังไม่ heal นะ แต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ heal นะครับ แค่ต้องรอจนไทหมดเนาะ มันค่อยจะ heal อ่ะ แล้วถ้าถามว่า เอ้า พี่เจมส์ แล้วถ้าโดนตีก่อนทำไงล่ะ โดนตีก่อนนี่ยังจะถามอีก <laughs> โดนตีก่อนก็ล้มยังไงล่ะ โอ้โห นี่ครับ แสดงว่าคนที่มาช่วยเนี่ยครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนของเราเนี่ยยังมีหลอดความเครียดผมซูมให้ดูนะครับ อะไรคือหลอดความเครียดเนาะ ถ้าสมมุติว่ายังมีหลอดความเครียดอยู่เนี่ยครับ ให้คนที่ไม่มีไทเนี่ยครับมาช่วยจะดีกว่านะ คือผมพยายามใช้ฮันตีแล้วครับ แบบช่วยเสร็จแล้วก็ตีเลยเนาะ แต่ว่ามันก็ตีไม่ทันนะ คือทุกคนเห็นไหม คือการฮิวเนี่ยครับมันไวมากๆเนาะ คือถ้าถ้าไม่ใช่แบบเป๊ะมากๆจริงๆอ่ะ เอาจริงๆไหม คือ hunter มันมีแอนิเมชันในการตีครับ ถ้ามันไม่ใช่แบบเป๊ะแบบเป๊ะแบบเป๊ะจริงๆอ่ะมันจะไม่ล้มหรอกจริงๆไหม ผมว่าโอกาสเกิดแบบนั้นคือมันยากมากๆครับ มันแทบจะเป็นศูนย์เลยนะ คือถึงจะเป๊ะผมว่ามันก็ต้องมีแบบ คือมันเสี้ยววิจริงๆครับ มันแบบมันศูนย์จุดศูนย์มัน ศูนย์จุดหนึ่ง วิอ่ะ ที่ผมต้องมาแก้เนี่ยครับ เพราะว่าคลิป pro player ล่าสุดเนี่ยผมบอกไปนะว่าอ่าสมมติว่ามีช่วยมาปุ๊บแล้วโดนฮันตีทันทีเนี่ยอาจจะล้ม แต่ตอนนั้นนะครับคือมันมีไทอยู่นะ แล้วผมแบบยังไม่รู้ครับว่าเอ้ยมันติดไทแล้วมันแบบ มันไม่ฮิวหรออะไรประมาณนั้นครับ อันนั้นคือไม่รู้จริงๆ เพราะตัวละครมันใหม่มากครับ มันใหม่จริงๆ <laughs> ทุกคนนี่แหละเห็นไหมผมบอกเลยคลิป pro player ถ้ามันออกมาใหม่จริงๆ มันจะมีแบบบางจุดที่มันต้องมาแก้ทีหลัง <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับอ่ะอย่าลืมฝากแชร์ต่อบอกเพื่อนด้วยนะ ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะหมดปัญหาในข้อสงสัยแล้วนะว่าไอการฮิวมันทำยังไงมันเป็นยังไง เพราะว่าอ่ะก็แค่รู้ไว้ว่าติดไทมันจะไม่ฮิวแค่นั้นแหละ ติดไทมันจะไม่ฮิว อ่ะถ้ายังเหลือหลอดอยู่ติดไทจะไม่ฮิว ถ้าจะฮิวก็คือไม่มีไทแล้วมาช่วยอะไรประมาณนั้นครับ ถ้าจะให้ลงลึกเนี่ยครับอ่ะสมมุติว่าตัวละครที่สามารถสร้างเสี้ยวได้นะครับ อาจจะต้องคนที่มีไทมาช่วยเนาะ แต่ถ้าตัวละครที่ไม่สร้างเสี้ยวได้ อาจจะเป็นตัวละครที่แบบไม่จำเป็นต้องมีไทก็ได้ครับ อันนี้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์เนาะ ผมแค่เล่าคร่าวๆนะครับ และเดี๋ยวคลิปมันสั้นเกินไปครับ นี่ผมไปหา skin ฟ้านะ ย้ำว่าฟ้านะครับ ของลูกแก้วใหม่ที่จะมาครับ ลูกแก้วใหม่ที่จะมาคือลูกแก้วอะไรก็คือลูกแก้ว โอ้ skin นี้สวยนะทุกคน มาครับอยู่ดีคลิปมันก็ไม่โหลดนะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม <laughs> skin นี้ก็สวยครับ อยู่ดีๆแบบคลิปก็ไม่โหลด ไมค์ก็ช็อตแบบเกิดปัญหาดื้อๆเลยอ่ะ โอ้โห เป็นจะเป็นวันแล้วนะเนี่ย ถ้าคลิปไม่อัพไม่ต้องแปลกใจนะครับ โปรแกรมมันน่าจะมีปัญหาเนาะ ตอนนี้ผมกำลังโหลด Genshin Impact มาเล่นครับ ถ้าใครเล่นอยู่ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาทำ Day one Genshin ดีไหม แล้วก็ ถ้าใครเล่นก็ add มาได้ครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามัน add กันได้หรือเปล่านะ เพราะว่าผมยังไม่เล่นเลยครับ เดี๋ยวเป็น แต่เดี๋ยวเก็บไว้เป็น first impression ครับ ก็คือความประทับใจครั้งแรกแบบ เห็นครั้งแรก อารมณ์แบบความรู้สึกครั้งแรกที่แบบเข้าเกมเล่นเลยอะไรประมาณนั้นน่ะ ถ้าสมมติว่าผมเล่นไปแล้วอ่ะ มันจะไม่ได้แบบอัด ถ้าไม่ได้อัดมันมันจะ feel มันไม่ได้ไงทุกคน แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทั้งหมดด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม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  <laughs> เรียกไปลิ้นเหมือนกัน อย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับ